ก็สวัสดีพี่ๆตีทุกคนนะครับผมนะครับวันนี้ผมก็ไปสั่ง นะครับพระมานะครับเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเอารุ่นนี้ก่อนนะครับ เป็นนะครับเหรียญรุ่นเสมาราชาโชคนะครับผมเพิ่งมาส่งนะครับเมื่อกี้เลยครับเพราะว่าผมพยายามตามเก็บอยู่นะครับแล้วก็ไปปิดเนื้อเงินเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่า <coughs> ถึงรุ่น นะครับเพราะว่ารุ่นนี้สวยจริงๆนะครับผม นะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับผม แกะยากนะฮะ มา เดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่ผมไม่ได้ดูเลขนะว่าเนื้อเงินเนื้อเป็นเลขอะไร แต่ผมได้เนื้อเงินมาองค์หนึ่ง นะครับเพิ่งมาสั่งของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองเลยนะครับผม โอ้โหแกะยาก นะครับผม นะฮะนี่ครับรุ่นนี้นี่เองครับผมนี่ เสมาราชาโชคนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับแกะซีลหมดแล้วนะครับแกะสติกเกอร์รุ่นเนื้อหมดแล้วครับ มาลุ้นกัน มันทัดกัดตัดเลย มา เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปปิดอะไรมาบ้างนะ แต่มีเนื้อเงินอยู่องค์นึงเนี่ย1 ใน 3เนี่ยนะ นี่มันมีอีก โอ้โหเขาแปะแบบคือมีคุณภาพมาก นะครับ แถมเป็นสปอนเซอร์ ช่องเราด้วยนะ ครับไปติดตามได้นะครับเพจชยุทธจันทร์สุวรรณพระเครื่องนะครับผม นะครับ ให้ในราคาที่คุณต้องการนะครับมา เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ รุ่นเนื้อไปแล้วมั้งเดี๋ยว คือเขาแลกซีนคุณภาพมากนะฮะ มาลุ้นกัน แต่ผมไม่รู้นะว่ากล่องสีขาวคือเนื้ออะไรอ๋อ เป็นเนื้อนี้ครับผม เดี๋ยว โอเค นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะ เอ๊ะใช่เปล่าวะเดี๋ยว นะครับผม น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองแหละนะครับรายการที่22นะ99 ปี นะครับหรือถ้าผมข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ติเตียนได้นะครับผมนะฮะผมรับ ทุกความคิดเห็นนะครับ นะช่องผม นะช่องผมไม่เรื่องมากนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นะครับที่ระลึกอายุครบรอบ 99 ปีพระครูนิมิตบุญญากรวัดห้วยด้วนนะครับตำบล ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเหรียญรุ่นนี้ออกปี 63 นะครับผมชอบเสมาราชาโชคโดยตรงที่เป็นหนุมานนะฮะผมชอบอีตรงนี้แหละ มา ดูเนื้อต่อไปกัน มาดูกัน นะครับ มาลุ้นกันเดี๋ยว โอ้โหนี่ไงครับที่ผมบอกไงนี่ไง นี่ครับเนื้อเงินแตกหน้าไลท์นะครับในเพจนะครับที่ผมไปประมูลมานะฮะนี่ครับ นี่ครับเนื้อเงินนะครับ รายการ ที่ 4ครับผมเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ลงยานะครับ เนื้อเงินลงยาขอบเขียวโบแดงลงยาจีวรนะครับนี่ ครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ โอ้โหมือสั่นเลยครับ นะฮะ มือสั่นเลยครับผม <laughs> โอ้โห นะฮะนี่ครับ นี่ครับ นะฮะ นี่ครับถ้าเป็นเนื้อเงินจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่ เลขอะไรวะ โอ้โห เลข27ครับผมประมูลมาผมไม่ได้ดูเลขนะครับเนี่ย นะครับส่วนใหญ่เนื้อเงินจะเลข2หลัก3หลักนะ ส่วนใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นโค้ดหัวหนุมานนะเพราะว่าอันนี้เป็นเสมา หนุมานนะ ข้างหลังก็จะเขียนนะครับข้างหลังก็จะเป็นยัน เป็นยันแล้วก็ จะเขียนว่าที่ระลึกอายุครบรอบ99ปีพระครูนิวิตบุญญากรพัฒวัดห้วยด้วนตำบลหนองอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปี63นะ นี่ไงที่ผมบอกแจ็คพอตแตกครับ นี่แตกหน้าไลน์นะครับ บางทีกล้องมันไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับ แกะดีกว่า มาดูกัน ผมไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรแต่ที่แน่มีเนื้อเงินนะ ฮะ คือผมปิดจะเนื้อเงินผมก็จะตามเก็บเนื้อย่อยๆมานะ จะเนื้อไหนนะครับก็ตามนะครับ จะเนื้อล่างหรือเนื้อบนก็พุทธคุณเหมือนกันหมดแหละครับเก็บได้นะครับ เก็บได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะ เปิดมาเลยลองลุ้นละ นะครับโอ้โห โหคมมากอะเนี่ยแค่ถูอะคือแบบ คมอะนะ คมจัดอะนะครับผมบอกเลยแนะนำนะครับ ให้เก็บนะครับ รุ่นนี้เก็บได้เก็บนะฮะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะแรงนะฮะ นี่ฮะ นี่ โค้ดหนุมานนะครับ จะตอกโค้ดราชาโชคนะครับ มี2โค้ดนะฮะ นี่โค้ดหนุมานกับโค้ดนี่ครับตอกราชาโชค เลข112นะครับผม เก็บได้เก็บนะครับ รุ่นนี้นะฮะหลวงพ่อพัฒน์ของหลวงพ่อพัฒน์นี่เก็บได้ทุกรุ่นครับ นะฮะ ราคาก็แรงหมดนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งเสกอะไร มหามงคล68นะครับ รุ่น2รุ่นสุดท้ายของมงคล68นะครับ ที่ย่อยออกมานะฮะ นะครับผม นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวเสมาราชาโชคนะครับ นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องจิสายเถื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม จิสายเถื่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ